พี่น้องสาวสว่างมาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้ว เป็นจังไดกันแน่นอ เช้าวันอาทิตย์ดิพี่น้องมื้อนี้ สาวสว่างสิพาเลาะบริเวณในโรงพยาบาลเฮานี่ล่ะพี่น้องบ่ได้ไปไสดอกจ้า ไปหายางเบิ่งต้นไม้ต้นตอกพี่น้อง <laughs> หายางเลาะเบิ่งต้นไม้ต้นตอกเนาะพี่น้องเนาะ มันเก่าเช่นเดิมพี่น้อง ถ่ายภาพบรรยากาศ ถ่ายภาพบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เหมือนเก่าเช่นเดิม ถ่ายให้พี่ให้น้องเขาเบิ่ง บริเวณ โรงพยาบาล อันนี้คือ ฝั่งด้านข้างโรงพยาบาลนะจ๊ะ ฝั่งด้านหน้าจะอยู่ จะอยู่อีกฝั่งกันหนึ่งพี่น้อง ศูนย์ไตเทียมก็จะอยู่บริเวณตึกนี้แหละเจ้าค่ะ <laughs> พาพี่น้องย่างเลาะย่างเลาะคือเก่านะพี่น้องเนาะ เลาะเบิง บริเวณ โอ้ยจะพายางมาหยังดอกติ สาวสว่างก็ได้ จะพายางมาเบิงหยังน้อ พาเลาะ พาเลาะไปนั่นไปนี่ พาเลาะแต่โรงพยาบาลเนาะ <laughs> อาคารเก่าอาคารแก่พี่น้อง อาคารเก่าอาคารเดิมแต่พศ อันนี้ตั้งแต่พศ สี่สิบ สี่สิบสามนี่พี่น้อง พี่น้องเอ๋ย สาวสว่างเคยมามาถอนฟันคุดอยู่นี่แหละพี่น้อง ห้องคัดกรองก็อยู่ห้องคัดกรองอยู่นี่ ห้องเอกสารเขาอยู่นี่ เข้าไปข้างในก็สิก็สิเป็นมีหลายแผนกพี่น้อง ภาพบรรยากาศ ตึกเก่าตึกตึกเก่าตึกแก่พี่น้อง แต่พศสี่สิบสี่สิบ สามพี่น้องจ๋า มีต้นไม้ต้นไร มื้อนี้วันอาทิตย์รถบ่หลายพี่น้อง รถบ่หลายวันอาทิตย์มื้อนี้ คนสัญจรก็บ่หลาย พุ่มดอกไม้ก็สวยงามเช่นเดิม พุ่มดอกไม้อยู่ฝั่งกระพุ่นพี่น้อง นี่นะ ตึกเก่าตึกแก่ แต่สมัยสองแปดสองเก้าสาวสว่างเนี่ยมานอนอยู่ห้องพิเศษนี่อยู่ เขากำลังจะปรับปรุงเป็นนั่น ห้องฟอกไตพี่น้องจ๋า อาคารนี่ เอ้า มันมาตะโรงพยาบาลไหนก็บ่มีบ่มีแนวไทยทำกะ กะไทยไปเนาะพี่น้องเอ้ย ภาพบรรยากาศ พาพี่น้อง พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งภาพบรรยากาศพี่น้อง ก็สิ เลาะเบิ่งบรรภาพบรรยากาศ ยามมื้อเช้า อยู่ข้างโรงพยาบาล สาสาสาระลังกา ต้นต้นไม้ของพระพุทธเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สาวสว่าง สาวสว่างก็บ่ฮู้จักเพิ่งฮู้จัก ต้นสาระลังกา ต้นไม้ของพระพุทธเจ้าพี่น้อง สวยงามเลยพี่น้องจ้า ภาพบรรยากาศ ภาพบรรยากาศนะพี่น้องเนาะ ยามเช้าก็อากาศดีเด้พี่น้อง ยามเช้าก็อากาศดีพี่น้องเอ้ย นี่ก็ภาพเหมือนพระอาจารย์วัน ภาพเหมือนพระอาจารย์วันพี่น้อง อาจารย์วันภาพเหมือน ไปกราบขอพร กราบขอพรให้อยู่เย็นเป็นสุขเนาะพี่น้องเนาะ ให้อยู่เย็นเป็นสุข พระรักษาเทวดาคุ้มครองเนาะพี่น้อง ภาพบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องจ้า มันครึ้มคือฝนสิตกเนาะพี่น้องเนาะ อากาศก็สดชื่นดีอยู่ ครึ้มคือฝนสิตกนี่นะพี่น้อง ต้นสาระลังกาพี่น้องเอ้ยนี่ ต้นไม้พระพุทธเจ้างามเด้พี่น้องนะเนาะ เพิ่นมีผลพร้อม เพิ่นก็มีดอกให้ แล้วก็มีผลด้วย สาธุเด้อ ต้นสาระ สังกา อยู่ดีไม่แห้งค่ะน้อยเอ้ย <laughs> เอา เอาก็ลัดเลาะกันไปอีกแล้วพี่น้อง ลัดเลาะลัดเลาะไป ลัดเลาะลัดเลาะไป ลัดเลาะชม ชมภาพบรรยากาศพี่น้อง ชมภาพบรรยากาศ ที่ต้นสาระลังกา สาระลังกา อ๋อ ก็มุนไปจังสันนะจ้ะ โอ้ยพี่น้อง กล้องสาวสว่าง เป็นไงล่ะพี่น้องจ้า เอาขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ <laughs> ขอโทษขออภัยนะคะ กล่องมันอาจจะ จะมีอุบัติเหตุนะพี่น้องจ๋า จะฝ่าไล่ตา เอาสาวสว่างก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชม สาวสว่างมื้อนี้กะสำบายดีจ้า